ไปดูอีกหนึ่งจุดค่ะพันเอกอนุวัฒน์ปัญญานันท์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากก็เป็นผู้แทนนะคะผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองพร้อมกับเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึก 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเช่นเดียวกันค่ะ จุดนี้กองร้อยฐานมาที่ 2 จัดกำลังพล 1 ชุดปฏิบัติการลาดตระเวนเฝ้าตรวจเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดในพื้นที่บ้านป่าซางนาเงินตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย กระทั่งพบกับกลุ่มบุคคลต้องสงสัยค่ะเดินสะพายเป้สัมภาระมาตามเส้นทางธรรมชาติเจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวขอตรวจค้นนะคะ เข้าอีรอบเดิมเลย ทั้งหมดใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่เจ้าหน้าที่ค่ะปะทะกันประมาณ 5 นาทีหลังจากนั้นคนร้ายก็หนีหัวซุกหัวซุนกลับไปยังประเทศเพื่อนบ้านจากการที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเป้นะคะ มีอยู่ 10 ใบภายในบรรจุไอซ์น้ำหนักประมาณ 80 กิโลกรัมนอกจากนี้ยังสามารถตรวจยึดเคตามีนได้อีก 180 กิโลกรัมค่ะ